ปันเท่านั้นเนาะอ่าลูกก็มีสองคนเท่านี้มีอ้ายกับเจ้าแค่นี้ก็ที่ไปซ้ายฮอดมือเวลาสมควรเพิ่นก็สิปันให้ดอกไอ้ว่าเจ้าจะไปเรียนว่าเท่าหลาย
เอ อ กากว่าอยู่ดอกเจ้าสิเว้าจังไดว่าจังไดก็ว่ามาโลดไอ้ทิศ
ท้าว
ฮะ
สอนแน่
ฮะ
เจ้าเคยบวชเป็นพระสอนน้องดู
ให้บวชเป็นพระสอนว่าที่
เออนั่นล่ะบวชลูกคุณบิดามาแล้วเจ้าสอนน้องแน่น่ะ
โอ้
เออ
สอนได้อยู่
เอาเป็นอย่าง
แต่ว่าจักสิเป็นผลบ่เป็นผลก็ลองก่อนขอสอนก่อนเนาะแม่เนาะ
เอา กับก็หน้าที่เจ้าเป็นอ้ายก็ต้องชี้ในอ้ายก็ซ้ำพ่อผู้นึงนั่นล่ะบอกน้องนุ่งดู
เอาเอาเอาอ่าคันสั้นอันพระวดีก็ฟังอ้ายเว้าก่อนจากน้อยจากนิดเด้อพระวดีเด้อ
จ้าว่ามาโลดไอ้ทิศไอ้สินั่งฟังอยู่นี่ล่ะ
เออ อ้าย อ้ายบ่เว้าหลายดอกเดี๋ยวที่บ่บ่ได้เฮียหน้า
นี่เป็นการเทศเสียงของ
ที่
<laughs> พูนดนดนตรี
พระครู
เนาะ
สดพูน
โกวิทนะครับ
เออนั่งเอวแล้วมารอเฮียนาค
นะเจ้าว่า
ฟังกันนะครับ
มันมาฟังเทศน์ได้ไง
อีหยังก็เท้า
ฮะ
ดนตรีสดบัดนี้
เออ
เอามาเฮ็ดให้แม่ใจขึ้นได้บัดนี้
นั่นเด้น่ะนั่งอยู่หลังหลวงหลวงอัน
ตี โอ้
พระวดีน่ะมารอเฮียนาคมันนอนนั่งฟังเทศน์ได้หั่น
ย ละเทศลงนี่แม่สิออกหน้าหมู
เอา
บ่กลับบ้านง่ายไม่ได้แห่นาคแล้ว
เอาที่บอกที่บอกเด้อที่บอกเด้อไอเอลเด้อ
วางไหน
ขันอยากแห่นาคแล้วมัดเตรียมสุภาพใหม่แดงๆเนี่ยสักสามรอบ
อีแม่ลงว่าแถมสมมาเลยเร็วสิได้ลง
<laughs>
เอาอีเมียมาไหวลงง่ายแล้วซะ
เนี่ย
เอามานะสอนน้อง
เอาระหว่างผู้อยากลงกับผู้ว่าให้อันให้ลงแต้มสมพันธ์แข่งกันผู้ใดชนะเอาตามใจผู้นั้นเอา
ทิศอ่ะ เอ้แม่ถือกินหอมมันยังห่วยห่วยอยู่
ฮะ
บอกเมียมึงส่งกาแฟไม่แม่กินแน่
โอ้
เออ
อาส่งกาแฟมาให้อันแม่ข่อยแน่เด้อ
นั่นละ มันคือจังไหนจังนั้นอยู่ละ มันคิดคิดคิดอยู่ในอาราบิต้า
เออ
นี่ละ นั่นละ
เออธรรมดาก็กินได้พี่ว่าบ่ได้เอามา
เออเอาว่ากับ
เอาฟังนะเมีย
สอนลูกหลานสอน
ฟังเด้อภาพวดีเด้อ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะ โตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ โต นะระหะ โต สัมมา ง สัมพุทธัสสะ โอ้รถขาดน้ำมันสองที่นาคเอ้ย มาหยอดน้ำมันสองที่ให้หลวงพ่อด้วย ฮะ โอ้ยพ่อใหญ่แดงมาเปิดยามให้แล้ววัดที่เนี่ย เป็นตามานอยู่เด้ เออหายเจ็บแข้งเจ็บขาไก่เศร้าเด้ออีพอเด้อผู้ใดว่ามากกับปวดอยู่หันละ <laughs> ผู้ใดกี่ที่มากวนปวดขาปวดเอวรถเด้อ พ่อใหญ่แดงเราเศร้าปวดแล้ว <laughs> บัดนี้ นมัสการตามที่เรียก ใส่ใส่สีสีไหนเบิ่งก่อน ฮะ ป้าดลูกไส้ให้สีแดงโอ้ยพ่อเนี่ยครูเร็วๆเด้อหล่ะเด้อ อ่าจะ จะจะจะเป็นเท่ากีกระเทยนะมันบ่ได้เมียมันได้ผัว <laughs> ที่ นมัสการสามที่แล้ว เทศนา สัมสาก
นี่เป็นการเทศเสียงทาง
ลใหญ่
<clears throat> ทางภาคอีสานโดยพระครู
นะโมแปลว่าคา
โกวิทในงานฉลองอัฐิ
วันทาน้อมยกถวา
ผู้ที่วายชนไปแล้ว
ยอ้อมเลย
นะครับ
ผู้เดียวบ่ได้ เดี๋ยวจะได้ผัวขาลาย
เป็นประเพณีทางภาคอีสานในการเทศเสียงนะครับ
แล้วฮะนี้จับสำเนาต้นข้าวนั้นตามเรื่องสาดุกยกนิทานมาป่าโลกให้หมู่คนในยินแจ้งนะแสดงก่อนเป็นแลนั้นคำก่อนติงต่อฟังเอาเด้อโยมแม่ ฟังเอาเด้อโยมพ่อคติก่อนมันสิสอนกันเจ้า เทศนา จังว่าในมือนี้อาตมาสิได้เว้า ตามเรื่องมันมี ไขคดีของศาลภาคปฐมจะแจ้งนะเรื่องแสดงธรรมนี้ต้องมีแนวฝากไว้แนวคันบ่มีแต่แทนเพียงหน่อยหนึ่งกล่าว ฝากผู้เป็นลูกเต่าเพื่อเรียกว่ากตัญญูลองคิดดูภายหลังตั้งแต่เยายังน้อยพ่อแม่อ้อยเอาอุ้มกลุ่มใส่เขาเลี้ยงมามอันปูปลาและข้าวน้ำเพื่อนให้ยังกลัวสุขแนว
นี่เป็นการเทศสามธรรมาสนะครับ
นะในเบื้องต้นนี้แล้วให้โจดจ่อสัมมา ธิเม ตั้งสติมันดีดอกต่อทำอย่าเสียสายนะอย่าเอาไปนาอย่าเอาหน้าตาไปไร อย่าเอาใจไปทางอื่นแล้วคอยถ้าฟังฝากเพื่อนกันดูเจ้าจงจำจังว่าเดี๋ยวนี้นั้นจังว่าเดี๋ยวนี้นั้นเจ้าหันใจได้กันใจที่เอาผู้ฟังทาง วันนี้ลาปันเจ้าจะลืมจำไว้ต่อไปวัดทั้งนายามเวลาดับขันพวกหมู่เจ้าสิได้เพิงคอยตาเบิ่งมนต์สาวันสันฟ้ามีมันกว้างที่สวงหาย อันว่าทินตาวมาข้าขอน้อมกีดคายก็ไฟไฟพระไตรรัตน์ขจัดเวรภัยมาในห่างไกลต้นกาเทศนาวันนี้ให้เสียงดีเท่าทั่ว
ลองฟังดูนะฮะ ถ้า
ย่อเสียหัวได้แก้วพระครูแก้วระลึกถึงนะสาธุเด้อสาธุเด้อคอยเป็นที่พึ่งดุจดังห่มสัพพะทนผู้เป็นมุนยามีจนเทศนากันทานนะอาหังคือตัวคาม
เสียงดีก็กดขอคนละไลค์นะครับ
อาหังคือตัวกาญาติของพระสัมมาริมาขีเทศเจียงมาแสดงสู่ขอนั้นพ่อดูนั้นสู่ตอน
แค่เสียงถ้าจบคลิปนี้ถ้ากดไม่ทันก็ขอให้ต่อ อี พี สองนะครับ
ในตอนนี้พวกคุณโยมนั้นก็อย่าเฝ้าหอนฟังก่อนตอนฉันเด้อพ่อใหญ่สารพันไพมันนกว่ากันคนตานจินตานาคนข้างอุปมาโลกาคือว่างว่างให้เขามุนในมือนี้หาเจ้าหัวหลานเตไป มันโมตือกับ ฝูงคุณโยมกะลาทิมกันหมดเรื่องอย่าเกียงงอน ดีหรือสัวกะอย่าเฝ้าเรียกร้อน ดีหรือสัวกะอย่าเฝ้าเรียกร้อนในฟังก่อนแต่ตอนกูมีใหญ่ การฟังธรรมก็มีโยมกะดังกันกะป่วยฟ้า